สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมันนี้ก็มาพบกับสนางพาแซ่บกันเนาะพี่น้องเนาะ มันนี้สนางก็สิมาเข้าครัว ตำข้าวปุ้นแล้วก็ปิ้งฮอนดอกเด้อพี่น้องแล้วก็มีปิ้งชิ้นหมูนำ กินแรงเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาเกี่ยมเอือบหมูกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่สนางก็ตักผงนัวลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกลือ นิดนึง บัดนี้เราก็เอือบกันเลยนะพี่น้องเนาะ ในสนางก็ได้เอาขึ้นมาปิ้งเลยเด้อพี่น้อง กาว่าซีนหมูเราใกล้จะสุกแล้วเราก็จะเกียมตำข้าวปุ้นกันเลยนะพี่น้องเนาะ บัดนี้เราก็มาเกียมตำข้าวปุ้นกันเลยนะพี่น้องเนาะสนางก็ใส่มะเขือกับผักเทียมลงไป บัดนี้เราตักผงนัวลงไปเลย
อีเอาแม่เจ้าวันมาชื่อเพิ่มใหม่เฮา
บัดนี้เราก็ตำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราตำมะเขือแหลกแล้วสนางก็ใส่ปาดมังเล่นลงไป
บ่เป็นผักผักบุ้ง ผักผักเขือ
ตามด้วยน้ำมะนาว
อันนี้แม่
เลย
อะ
เออปะ ขอบใจ ตามด้วยน้ำปลาแดก
เขาจะเอาของเขารอ
วันนี้เราก็เอาปุ่นลงไปเลยพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บ
พอดีครบจองใหม่ จะพอกับ กับ มาจ่ายเลยนะคนดักใหม่
มาซิมซิมพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บมาก พอละ บัดนี้ตำกระปุ้นเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ปิ้งหมูแล้วก็ปิ้งฮอทดอกน้องใหม่น้องมิวเด้อพี่น้อง มามามากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมากินข้าวยำแลงนำสนางเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็
กับน้องใหม่น้องมิว
ฮอนดอกอันนี้ก็จิ้มหมูอันนี้ก็ข้าวปุ้งอันนี้ก็ผัก
สบายดีจ้าลุงป้าน้าอา
ใช่ไหม เขากินตัวนี้
มามามาพี่น้องตำกระปุ้นอีกแล้ว
อืมเราไม่เนาะ
อืม
ไก่อันนี้ยังไม่น่ะ
อืม อืม
ลืมเอา
พี่น้อง กับข้าวมาแล้ว คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
คำนี้จะอร่อย เกลือจาง มันฮ้อนจริงๆ
จับมันหรอก
แซ่บอร่อยเยี่ยม แม่ ให้ห้าจัดด้วยเจนนี่ จัดนี่
อืม
จัดอยู่ใจแม่
อยู่เพื่อนเราแล้ว
จัดอยู่ใจปัดภัยเรา อยู่ห้องรุ่นอยู่หลุม
อยู่รวมเพื่อนครัวหรอ
แล้วหัวเราก็หาดอยู่อยู่ อยู่ อยู่บัว บ่แม่ อยู่เพื่อนอยู่
อืม
หัวเราเรือละโนบ่
พื้น โนโนจำแดง อืออร่อย ข้าวฮ้อน มันต้องให้ข้าวฮ้อน
อ๋อ
อืม อร่อยเยี่ยม
เออแม่ปิ้งปลาทู
อืม ลืมตาแม่ใช่ไหม
พันธุ์ไรหูตอนตาเอายังไม่ยาก ลืมกัน
กินลูกกิน อืมยุงเลยนะ
เมื่อกี้เราก็ให้น้อง แต่เราเลือกอันหนึ่งลง
เนาะและอันหนึ่งละ
เดี๋ยวกับบัตร
ทอดปลาทูแต่สาวเลยเบื่อไปน้องไม่เหลืออะไรหนึ่ง สาวนางเอามาออกมาอุ่นกินมันหมดไป
พอกินตัวหางนิดหนึ่ง
เลยมีหัว อือ กับหัว จ้า
เอ้ยอร่อยเนาะ
อืม ใส่ยาบะมึก ใส่ยาหนูจะตัก อร่อย อร่อยเย็นจิตชื่น
มามาพี่น้อง
คือกินจามบ่ใหม่ อืมหาย
อันนั้นก็ให้เจ้า
อันให้ใหม่ หากบ่นะ
กินน้ำเอ็นด้วยพี่น้อง
ปากบ่มือมันจะทา เย็น น้ำเย็น
ไม่ลง
น้ำเข้ามาเย็นน้ำอันนี้ แค่ที่น้ำก้อนดอก
แม่ไปซื้อน้ำก้อนมาใส่เลยลูก
สมัครกันเดิม เออไม่เจ็บน้ำ พอแล้ว เดี๋ยวเขาชีวิตมาบอกเอ็ม
อิ่มเลยด้วยแม่
กินแล้วมั้ง ก็คุณกินข้าวหน่อยนะลูก
เอาไปยัง
หวานจะปลาก็กิน
มา
ก่อนเข้าไปก็กิน เอาไปอันหนึ่ง
กินกับข้าวค่ะ
ไม่
มาแล้วมะ
กินเนาะ
อืม อิ่ม
อิ่มละ กินน้อยแท้
ข้าไปเขาก็กินจะต้องกลับไป
กินมะขามน้อยเดียวหนึ่งค่ะ อืม น้องมิวก็บ่มักกินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวน้อยๆ จ่อย
หาลา
ตำข้าวปุ้นกินผู้เดียวก็บ่อยากแซ่บพี่น้องเอ้ย
อิ่มไว
คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมมาติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บ ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย